พามา ชมครัวแบบบ้านๆครับ เนี่ยครัวอีสานบ้านเฮา คักบ่ เนี่ยบรรยากาศได้ดีครับ ฝนตกปรอยๆ เนี่ยแนวอยู่แนวกินก็ มี มีแนวครอบครับ มีแนวครอบไว้ กันกันแมงวันครับ กันแมงวัน เนี่ย แบบบ้านๆครับ เบิ่งครับบรรยากาศ ในหัวในสวน
ท้ายไปฮอดปักแป้นท้ายไปฮอดนี่
นี่ เบิ่งครับ เบิ่งสวนครับ พาชมสวน เนี่ยมีผักมีหญ้ามี เผือกมีทูนครับ ต้นทูน ต้นเผือก มีครบครับ ขิงกระชาย
ใช่
ต้นเตย
เตรียมกาย
หลายอย่างครับต้นเจียมทรายสังทราย บักกล้วยบักฮุ่งบักม่วงบ่อึดบ่อยากครับแนวอยู่แนวกิน ต้องการผักขี้เหล็กครับนี่ผักขี้เหล็กก็มีครับ ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก บรรยากาศ
ปลาคา
บ้านสวนเฮาครับป่าขิงป่าข่ามีเบิดครับอยู่พุ่น หน่อไม้หน่อไหลก็มีครับพุ่นอยู่ทางพุ่นมันมันอยากรกแด่บ่ เดี๋ยวมื้อหน้าว่างๆเดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งครับ หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆครับอยู่ทางลุ่มพุ่น ครับจั่งใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆได้เด้อ ครับขอบคุณครับ